เช้าวันนี้ฟ้าสีสวย สีทองส่องขึ้นมา สู่ท้องฟ้า ยามเช้าดูงามตา ณ ท้องทุ่งนา พุทธสถานวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง เสียงธรรมชาตินกไก่ ส่งเสียงเจื้อยแจ้วยามเช้า บอกว่าเช้าแล้ว เช้าแล้ว ขอให้ทุกคนทุกท่านตื่นมาเช้านี้ จงพบกับความโชคดี พบสิ่งที่ดีๆ มีความสุขกายสุขใจทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ เดินมาถึงหมู่บ้านแล้ว <laughs> หมู่บ้านแล้ว ด้านนี้มองเห็นพระจันทร์ พระจันทร์ โอ้ แสงจันทร์ยังอยู่ ลอยอยู่บนฟ้าอยู่ ยังไม่ตกลง ยังไม่ลับขอบฟ้าด้านทิศตะวันตก เสียงนกร้องจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ ธรรมชาติชนบท โป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง มาถึงถนนสายแจ้ห่มลำปางแล้ว ถนนหมายเลข 1035 ก็จะมีน้องเจนเจน <laughs> น้องเจนเจนจ้องมองอยู่นู่นแหละ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มาแล้ว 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 <laughs> วิ่งมาอย่างเร็วครับ <laughs> ดุกดิก ดุกดิกมาแล้ว ดุกดิกมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว <laughs> วิ่งมาด้วยความดีใจ ด้วยความดีใจ <laughs> ดีใจ ดีใจ หลวงปู่มาแล้ว หลวงปู่มาแล้ว ดีใจ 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 ปู่มาแล้ว ปู่มาแล้ว ดีใจ ดีใจ โอ้ย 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 ดีใจ ดีใจ ดีใจเหรอ ดีใจเหรอ โอ้ ดีใจ ยังไงต่อ ยังไงต่อ ไป เดินไปเหรอ เดินไปแล้ว วิ่งมาต้อนรับแล้วก็นำหน้า เดินนำหน้าไปเลยเหรอ ให้หลวงปู่ไปตลาด อ๋อ เก่ง เก่งนะนี่ มารับทุกวัน ทุกวันเลย รับทุกวันเลยเหรอ <laughs> คอยเฝ้าระแวงระวังอะไรให้ด้วย ระแวงระวังอะไรให้ด้วยเหรอ กลับมาอีกรอบเหรอ <laughs> หลวงปู่เดินช้า ปู่เดินช้า วิ่ง เจนจันวิ่งไปแล้ววิ่งกลับมารับอีกรอบ บอกหลวงปู่เดินเร็วๆ หน่อย เดินช้า หลวงปู่เดินช้า <laughs> จันวิ่งไปนู่นแล้ว วิ่งไปนำหน้าไปแล้ว เจนจันแวะกินข้าวก่อน เดี๋ยวเขาเดินต่อ ถ้วยเจนจันหายไปแล้ว ลมพัดปลิวไปแล้ว เนี่ยไม่รู้เขาเก็บทิ้งไปแล้ว กิน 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 โอ้ กินหมดแล้ว กินหมดเลย เกลี้ยงเลย ครับ ปู่ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวปู่เดินไปยังตลาดก็จะไม่ถ่ายแล้วนะ เป็นภาพที่เห็นทุกวันแล้วนะ แต่ระวังรถนะ ระวังรถ ระวังรถ ระวังรถนะ นู่น ระวังรถจะมา ครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะ ที่ได้รับดูรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ เช้าวันนี้ก็เช่นเดิมปกติ <laughs> เห็นธรรมชาติสวยงาม บรรยากาศดีๆ ยามเช้าๆ ก็เป็นสถานที่ชนบทเงียบด้วยผู้คน แต่บรรยากาศธรรมชาติดีครับ ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ และพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจ้า